เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง PATTAMAONE นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็มาอยู่กันใน map All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาสอนฟาร์มเวลตัวละครเรานั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอา เวลตัวละครเราไปขอพรเอเลนเพื่อที่จะแลกตัวละคร7ดาว หรือว่าตัวละคร6ดาว อย่างเช่นพวกตัวละครพวกนี้นะครับนี่พวกนี้เลยนะครับเอฟเฟกต์เท่ๆนะแล้วก็มีปืนด้วยนะ ก็จะมาสอนวิธีฟาร์มเวลแบบโคตรไวนะครับคุณผู้ชม ก็อย่างแรกเลยนะครับวันเสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันเสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีคูณ2 EXP นะครับเป็น week นะคุณผู้ชม อาทิตย์ละคูณเป็นอัน2อาทิตย์นะครับไออาทิตย์หนึ่งนะครับมี2วันใช่ไหมมันจะไม่มีวันศุกร์นะจะเป็นวันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ ก็คือเต็มๆเลย ก็อย่างแรกเลยนะครับ เราจะสามารถฟาร์มได้ที่โลก3นะครับ ถ้าเป็นคูณ2นะครับ จะได้ทั้งหมด 80,000 EXP นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมได้รอบละ 80,000 EXP เลยนะครับคุณผู้ชมย้ำนะ 80,000 ถึง 90,000 EXP นะนี่เรามาที่โลก3นะครับ เราก็จะมาเดินตรงเพตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย มันจะเป็น raid น้ำนะผู้ชมนี่ ก็แนะนำนะครับ ถ้าอยากง่ายใช่ไหม ขั้น4ขั้นนี้ ขั้น3ขั้น4นะครับ จะได้ทั้งหมดอะ80,000 EXP นะครับผู้ชม ถ้าเป็นวันธรรมดานะครับ ก็เราก็จะได้ประมาณ 40,000 EXP นะครับ ที่มันไม่มีคูณ2นะ ถ้าคนเวลน้อยครับ ก็สามารถเก็บเวลได้เลยนะครับ แล้วก็จะมาบอก trick ตัวละครนะครับ ที่เอาไปนะ ก็จะมีทั้งหมด มี ตัวแรกเลยนะครับ เป็นไอดอลนะครับตัวแรกนี่อันนี้เอาไว้ buff นะ แล้วก็ตัวที่2นะครับ ก็จะเป็นอีวานคอปนะในนี้จำเป็นมากๆแล้วก็ใส่ออฟลดราคาให้มันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น CEO นะครับ ก็คือเป็นตัว Speed Wagon นั่นเองนะครับ ก็ใส่ออฟลดราคาให้มันนะครับ แล้วก็ตัวละครอย่างเช่นต้องมีนะ ก็คือนี่ตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ก็ต้องมีนะครับ ก็คือเป็นคูลเลอร์นั่นเองนะครับ ต้องมีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวสโลก็ได้นะครับชม แนะนำนะสโลไม่หนวดดำก็เป็นตัวละครนี้นะ อีกตัวหนึ่งไม่ต้องนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ก็ไม่ต้องเอาไปแล้วครับแค่นี้ประมาณ แค่มี1 2 3 4 5ตัวก็พอนะครับ ส่วนตัวละคร damage ก็จะเอาไปก็ได้นะครับ แต่แนะนำนะ ว่าให้เป็นตัวละครที่มันไม่แพงมากนะเพราะมันมีแค่15 wave นะครับ ใช้ตัวเป็นตัวตีติดเลือดก็ได้นะครับผู้ชมตีติดเลือดเลยไม่ใช่ไม่ต้องใช้ไปนี่ก็ได้ครับนี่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 ครับ ทันจิโร่ครับทันจิโร่ก็ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับเซตลงฟาร์มเวลนะครับได้รอบละ80,000ถึง100,000ได้เลยนะครับก็ถ้าเราวางได้นะแล้วก็มันไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมก็พี่จะมาบอก trick เล็กๆแค่นี้นะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ช่องปัทมบอลด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบก็นั่นแหละครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับถ้าทุกคนฟาร์มแล้วผ่านไม่ผ่านยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ